สวัสดีปีใหม่ 2564 ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากโรคภัย ไข้เจ็บต่างๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวย สมหวังทุกประการนะคะ และขอบคุณสำหรับ ทุกกำลังใจค่ะ พบกันใหม่ในปี 2564 ค่ะ ค่ะ และหลังปีใหม่นะคะซานต้าจะตามไปแจกของขวัญให้กับ FC นะคะ ยังไงรอนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ